นิดนึงค่ะที่โคราช
ในวันนี้คณะรัฐมนตรีมา ประชุม นอกสถานที่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับก็เป็นเรื่อง ปกติที่ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็สั่งการให้คณะรัฐมนตรีของท่านเนี่ยได้กระจายกันลงในพื้นที่ ทั้งสี่จังหวัดก็คือนครชัยบุรินทร์ โคราชชัยภูมิบุรีรัมย์และสุรินทร์นะครับส่วนตัวผมและท่านรัฐมนตรีแรงงานท่านรัฐมนตรีอวนะครับก็ มาลงพื้นที่ที่อำเภอจักราชห้วยแถลงนะครับที่ โคราชนี้แล้วก็ได้ รับฟัง ปัญหารับฟังการร้องขอนะครับเพื่อที่จะนำไปพิจารณาแล้วก็ ทำในสิ่งที่มันเกิดประโยชน์สูงสุดกับชาวบ้าน เป็นเรื่องเป็นเรื่อง นี่เป็นเขาเรียกเป็น เจตนารมณ์ของการที่คณะมนตรี จะ ออกมาประชุมนอกสถานที่นอกทำเนียบรัฐบาลเนี่ย สองสามเดือนครั้งหนึ่งก็จะให้เกิดเกิดการรับฟังปัญหาแล้วก็การกระจายของงบประมาณลงมายังพื้นที่ที่ ในพื้นที่ที่ มีการประชุมนะครับ
อย่างอย่างในครั้งนี้ค่ะกระทรวงมหาดไทยจะมีนำเสนออะไรต่อ
โอ้เยอะแยะไปหมดเลย พอดีไอ้สี่จังหวัดนี้ที่เขาเรียกเป็นเขต เขตกลุ่มจังหวัดเนี่ย ผมในฐานะที่เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ย ได้ กำกับดูแลอยู่ก็คือ กลุ่มนโยบายของสี่จังหวัดนี้นะครับเพราะนั้นก็จะจะมีการประชุม บูรณาการ นะครับทั้ง องค์กรภาคเอกชนแล้วก็องค์กรองค์กรภาครัฐนะครับทั้งสี่จังหวัด บ่ายโมงวันนี้ที่ที่ในตัวเมืองนะซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะกลับเข้าไปก็จะมีการรวม ความเห็นจากการลงพื้นที่ของ คณะรัฐมนตรีเนี่ยมาแล้วก็ดูตรงไหนที่จะสามารถที่จะ พิจารณา มีมติได้เลยในคณะรัฐมนตรีเราก็จะเร่งดำเนินการให้เข้า ให้เข้าให้เข้า ในการประชุมในวันพรุ่งนี้นะครับ
อย่างปัญหาหลักๆในพื้นที่ภาคเอ่อภาคภาคอีสานค่ะก็ต้อง
ส่วนใหญ่ก็เป็นปัญหาเรื่องของการ กระจายความเจริญออกไป วันนี้ เรามีคนที่ มีความรู้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าด้วยเรื่องนโยบายการศึกษาที่คนจะต้อง เอ่อมีความมีความรู้ ถ้าเป็นไปได้ก็คือขั้นต่ำปริญญาตรีเนี่ย เมื่อพอเขามีจำนวนมากขึ้นเราก็ต้องมีโอกาสในการที่ทำให้เขาสามารถ สร้างประโยชน์ในพื้นที่ในจังหวัดของเขาให้มากที่สุดก่อนก่อนที่เขาจะต้องเดินทางไปที่ไหนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างสาธารณูปโภคต่างๆให้เกิดความสะดวกให้เขาถนนหนทางน้ำ นะไฟฟ้า ในเรื่องของเอ่อการพัฒนาการศึกษาการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับเรื่องของการสาธารณสุข ดูแลสุขภาพต่างๆมันก็จะเป็นเรื่องของการบูรณาการการทำงานทั้งหมด
หัวหน้าคะสถิติเรื่องยาเสพติดที่ท่านนายกเป็นห่วงอยู่อะค่ะ ที่ตอนนี้มันยังมีสูงขึ้นอะ
ก็ คือ การที่ยาเสพติดเข้ามา จำนวนมากขึ้น ในแต่ละการลักลอบเนี่ยแต่ละเที่ยวของการลักลอบนะ มันแสดงให้เห็นถึงว่า เจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเรานะครับได้ มีประสิทธิภาพในการจับกุมเพราะพอจับกุมได้ ไอ้ล็อตต่อไปที่เขาเขาพยายามต้องขายจับกุมแต่ละครั้งเนี่ยเขาเสียหายเป็นหลักหลายหลายหลายร้อยหลายพันล้านหลายพันล้านนะในแต่ละเดือนเนี่ย คนที่คิดจะค้ายาเสพติดเนี่ยพวกพ่อค้ายาเสพติดเนี่ย รายได้สูญหายไปเป็นพันๆล้านนะครับเพราะว่า เจ้าหน้าที่บ้านเมืองของเราเนี่ยไล่ไล่กวดไล่จับปราบปรามอยู่ตลอดเวลา นั้นเขาก็ต้องเรียกว่า เยียวยาความเสียหายที่แรกเขาก็ต้องเพิ่มจำนวน ของยาเสพติดเข้ามาในการ ลักลอบเข้าประเทศครั้งต่อไป ก็ เขาก็คงเสียดายเงินเขาอะเขาเลยต้องเพิ่มจำนวนเพิ่มปริมาณเพราะยิ่งเพิ่มปริมาณเราก็ยิ่งจับกุมได้อีกแล้วก็ ก็เนื่องจากยาเสพติดเนี่ยมันมันมันเข้ามา ตามชายแดน มันไม่ใช่ไม่ใช่ผลิตอยู่ในประเทศเรานี่นะเพราะเราจะบอกให้ เราจะไป ลดปริมาณมันมันมันทำไม่ได้เพราะเราไม่ได้เป็นคนผลิตแต่ว่าเราสามารถดักจับได้นะครับการดักจับก็ไม่ใช่ไปสุ่มสี่สุ่มห้าไปจับตั้งแต่เขาเข้ามาในใน ใน เอ่อเขาเรียกพรมแดนเลยในบริเวณขอบขอบตะเข็บ ของประเทศเพื่อนบ้านเลยเพราะว่าเขามีอาวุธเขามีกองกำลังที่คุ้มกันเขา เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยบางทีต้องไล่ตาไล่สะกดรอยตามเขา มาจับได้ใน ในพื้นที่ใกล้กรุงเทพมหานครเนี่ยเยอะแยะไปหมดนะครับหรือไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกจับได้ตามตามพรมแดนเพราะตรงนั้นเนี่ยเขาเราไม่ทราบว่าเขามีอาวุธอะไรที่จะทำร้ายคนของเราบ้างเราก็ต้องใช้ความอดทนแล้วก็ใช้ความพยายามใช้ประสบการณ์ในการติดตามจับกลุ่มซึ่งก็จับกลุ่มมามาได้โดยตลอดนะครับ
หัวหน้าเรื่องน้ำท่วมที่ภูเก็ตอะค่ะ ตอนนี้มีการส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลไหม
ส่งแล้วก็มีทั้งระบายออกไปเองแล้วก็ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยได้ ประสานงานกับทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกันตลอดเวลากรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็มีความพร้อมนะครับ เราก็ เรื่องตรงนี้เนี่ยในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็จะใช้ดุลพินิจว่าจะประกาศให้เป็นพื้นที่ประสบภัยไหมถ้ามีเป็นพื้นที่ประสบภัยก็สามารถที่จะระดมความช่วยเหลือต่างๆภายใต้งบประมาณที่ท่านผู้ว่ามีอยู่มีตั้งแต่ระดับ ยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านนะครับที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้เท่าที่ทราบมาสถานสถานการณ์ก็ก็ก็ดีขึ้นนะครับยกเว้นบางที่ที่เป็นพื้นที่ต่ำที่ทางน้ำไหลมันมันมันไม่สะดวกก็เดี๋ยวเราก็ไปแก้ไขเป็นเป็นจุดๆไปมาจาก มาจากปริมาณฝนที่ที่ที่เข้ามาในช่วง
ค่ะท่านหัวหน้าได้ติดตามเรื่องอ่าอบจปทุมธานี นะคะเมื่อวานนี้มีรายงาน
ทางผู้ว่าปทุมก็รายงานมาแล้วเห็นว่าเฉือนกันพันพันคะแนน
นิดเดียว ใช่
ก็เฉียดฉิวก็อันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ ท่านนายก นายกชาญลุงชาญใจดีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นการต่อสู้ที่ที่ ยุติธรรมนะครับทั้งคู่ทั้งทั้งท่านคำรณวิทย์ทั้ง ลุงชาญก็ได้ แข่งขันกันด้วยด้วยด้วยความ สุดความสามารถ คะแนน ห่างกันนิดเดียวก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยครับ
อย่างอย่างของภูมิใจไทยอะค่ะในพื้นที่อื่นๆสำหรับสนามอบจจะมีการส่งตัวแทน
ภูมิใจไทยไม่เคยส่งอบจ อบจทั้งหลายก็เขาก็ ลงในนามของเขาเอง แต่ส่วนว่าจะมีความสัมพันธ์ฉัน ญาติมิตร นะครับสหายหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เพราะรู้จักกันมานาน นะครับแต่ละบ้านแต่ละกลุ่มการเมืองในในแต่ละจังหวัดเขาก็จะมี มีแนวทางของเขาพรรคภูมิใจไทยไม่เกี่ยวนะครับ
อย่างเพื่อไทยเขาก็จะมีกลยุทธ์รวมบ้านใหญ่เนี่ยค่ะ ของภูมิใจไทยจะมีกลยุทธ์แบบประมาณเดียวกันไหมคะ อย่างรวมบ้านใหญ่รวมคนบ้านใหญ่
ก็ใครพรรค บ้านใหญ่อยู่กับพรรคไหนเขาก็เขาก็ คง ทำมันก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็น ความร่วมมือกันนะครับถ้าเป็นพวกเดียวกันมันก็สื่อสารกันง่ายขึ้น ขอความร่วมมือประสานงานอะไรมันก็ง่ายขึ้นแต่ว่ามันมีกฎหมายอยู่นะครับว่าถ้าเป็นพรรคการเมืองทำได้แค่ไหน <coughs> อย่างที่ไปบอกว่าพรรคภูมิใจไทยไปเกี่ยวข้องกับการเลือกสวเนี่ยไม่รู้พูดมาได้ยังไงกฎหมายเขาห้ามชัดเจนอยู่แล้วไปทำนี่โอ้โหผมก็คง คงคง ไม่ไม่สามารถที่จะทำผิดผิดกฎหมายได้นะครับต้องฝากนักข่าว เสนอข่าวให้ให้เข้าใจกันด้วยพรรคการเมืองก็ต้องทำในเรื่องของสสนะครับ มาเป็นมาเป็นฝ่ายบริหารก็ต้องทำงานฝ่ายบริหารพอเข้ามาเป็นฝ่ายบริหารในคณะรัฐบาลก็ไม่มีคำว่าพรรคการเมืองอีกต่อไปก็มีแต่คำว่า รัฐบาลแล้วก็ประชาชนนะครับ
ท่านรองค่ะขอภาพรวมเลยค่ะว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ค่ะของมหาดไทยเองอะค่ะจะมีการของงบประมาณจากทางวัด
ตอบไปแล้ว
ขออีกรอบนึง
นะก็ คือเวลามาลงพื้นที่นี้ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็กรุณา ให้ไปบริหารงบกลาง นะครับ ในแต่ละจังหวัดไม่เกินวงเงินห้าสิบล้านบาทต่อจังหวัดตรงนี้ เราก็มีสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นหน่วยงาน เจ้าภาพในการที่จะรวบรวมโครงการต่างๆที่ทางแต่ละจังหวัดเสนอขึ้นไปแล้วก็พิจารณาว่างบโครงการไหนควรที่จะได้รับการ สนับสนุนภายใต้งบกลางของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับตรงนี้ก็ก็ก็จะเป็นการความการประชุมร่วมกันเขาเรียกประชุมคณะทำงานนะครับซึ่งเนี่ยเดี๋ยวบ่ายโมงผมก็จะต้องเข้าไปเป็นประธานการประชุมเพราะว่า ผมได้รับมอบหมายให้กำกับดูแล สี่จังหวัดนี้นะครับ
ของมหาดไทยมีเร่งด่วน
ก็อยู่ในนั้นฮะฮะครับถ้าถ้ามันอยู่ในงบประมาณทุกทุกอย่างเป็นเรื่องเร่งด่วนอยู่แล้ว
แก้หนี้นอกระบบยาเสพติด
ครับผมครับผม นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมก็ได้เสนอท่านนายกรัฐมนตรีไปว่าตอนนี้ในเรื่องของแก้หนี้นอกระบบเนี่ยทาง นายอำเภอทาง